ครับสวัสดีวันที่สิบสามนะครับ ยามแลง ทุกผู้คนรุ่นรุ่น ไอของต่างประเทศนะครับ <coughs> ไม่ยังไงแล้วครับไอ ผมพี่นุ่ง ขอคิดก็คือว่า มันเสียไปแล้วเสีย เสียผู้อื่นผู้อื่น มันบ่ดี ก็มาด่าผู้อื่น นะครับ <coughs> แล้วผมรุ่งหัวขอแค่นั้นนะครับ เสียผู้อื่นนั่นเดียวมันบ่ดี คนคนอื่นก็เสียมันก็บ่ดังนะครับ ก็มื้อนี้ก็นั่งอยู่นี่ครับก็งงผมครับนี่ครับ หมูน้อยน้อยโลครับโอ้ยนอนต้องข้าวนะครับ ก็คือ จะบอกว่า ไอ้พวกที่ปากหมานะ ผมขอไปเบิ่งในคลิป ทุกผู้ทุกคนแล้ว มันก็มีสามแล้ว เพื่อเพื่อเป็นหาแล้วครับ มื้อนี้ก็ เพื่อเพื่อ อาจจะเป็นหาแล้ว ย้อนเห็นเงินหลาย นะครับ ย้อนเห็นเห็น ยอดยอดมาหลายๆโกงเขาไปทุกอย่างนะครับคนบาปไม่ตามทำ บาปกรรมนำท่านบ่เกินปีหน้าแล้วครับ ถ้าเบิ่งก็ ผมขาฟังข่าวอย่างเดียว อันนี้จะว่าหัวงอกครับพี่น้องเฮ็ดให้ไร ครับ ก็คือ เครียด อย่างพี่ธวัชให้ธวัช ธวัชชัย นะครับแกก็บอกถูกต้องครับ พี่น้องเขาไปก็ได้ก็ติดตามในช่อง พี่พระ พี่พระธวัชชัยนะครับ เอาไปเสี่ยวนะครับ แล้วก็ฝากอีกช่องนี้ครับผม ผมช่องผมนะครับบ่าวไส้พะเลาะ ก็ จะเนี่ย บ้านแห้งก็อยู่สิครับพี่น้อง อย่าให้ผมกิริยาผู้นั้นผู้นี้ ผมบ่มักนิสัยคน ปีพ่องกังพระ ปีข้องกังพระไหนก็คือยกมือ เพื่อเผยเอาตีน ฝากไปถึงก็สามเสือนะ สี่เสือนะ ถ้ามีปัญหาอย่างทักมาหาเฟซ เลย คือผมมีคนจริงสูบเก่าเอ๊ะสูบยากินเหล้านี่เหล้าผมมือกินนี่ นี่เหล้านี่ ผมบ่เอาโลโก้ให้เบิ่ง ผมยันติดแดง นะครับ ผมก็ อดมาแนวตั้งแต่หุ่นแล้ว ผมเบิ่งอยู่แต่ละคลิปมาที่ บักอุ้งอุ อ้วนพุ่งอะ ลงคลิปขอเงินคนนั้นนี่ เป็นหยังคือบ่ให้เขาอะ เงินไหนที่เขาสนับสนุนมามันออกมาได้ มันซื้อบอกซื้อบัตรอ่ะ เดี๋ยวมันสิไปจ้างวงอื่น เจ้าของเซ็นสัญญากับกูแล้ว เจ้าของบ่คิดบ่สมองอ่ะ ผมสิบอกให้นะ คนเฮาน่ะเป็นบรมครูพ่อเลยเด้ ฝากไปถึงเด้อ คลิปนี้เผยแพร่เลย ฝากไปแหน่ ผมนี่บ่ผมคนตอแหล บ่มักคนตอแหล ถึงผมสิอายุหน่อยก็ กว่าเจ้าน่ะกับบักไอ้ดีเจน่ะ อยู่ขึ้นไอ้บ่บอก โคนหารถ แล้วก็ไอ้บัก หน้าปลดอีบักนึงอ่ะ ที่แรกก็เสียเขามาตลอด เป็นหยัง สู้ไปเยี่ยมเขาอยู่บ่ยังเขาที่คุก กูเห็น ไปส่งอาหารแค่มื้อเดียวนั่นตัว บัก นักจากไอ้เก่าก็การไงนั่น ฝากไว้ให้มันใจขี่รถมาหาเลย สกงมึงหามึงไม่ไกล มาในยี่สิบสี่นี่ หมอลำ น้องผมจ้าง หมอสิ่งราคาหาหมื่นน่ะ กล้ามาบ่ สิสิ สิไปจ้างหาแต่ยังไอ้ไก่ไก่หยัง ไก่จิก นกกระจอกกัน ราคาสามหมื่นสี่หมื่นแสนน่ะ สมองโอ้ยขึ้นนี่ จ้างมานั่งงง ก็คืออยู่เฮ้ยเพลงมีจะเพลงบ่ ไปจ้างมงเงินมงนี่มามาขึ้น ไอ้พวกสรรหานักงองสู้น่ะ โง่เนาะ คนก็บ่มีกระแส
บอกกับไผว่าผู้เดียว
ว่าผู้เดียว
เอา
ไปจัดการวัด ไม่
วายเอาอะไรบอกเอาอะไรอ่ะเอาอะไรมาเอาอะไร
ครับ ไก่สยามมี มีเอซี่แค่จังหวัดศรีสะเกษ งานหนึ่งไม่กี่ มื้อหนึ่งสิมีเหรอ เดือนหนึ่งมีกี่สิบงานบ่ ให้คิดเอาไอ้พวกที่ไปเสียเขานั่น เอาเงินให้เขา จ่ายค่าหมอลำช่วยเขาเด้อ เอาไว้ซั่นนี่ครับพี่น้อง จบลง